หลามใหม่อะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็ยังถามกันอยู่นะว่าหลามใหม่นี่คือ มาถึงเขาก็ถามคำถามแรกเลยนะ เผาหรือยัง <laughs> มาถึงก็ถามก่อนเลยนะอาจารย์หลามใหม่นี่เผาหรือยัง <laughs> เป็นไง
เขาเหมือนเข้ามาด่าครับพระอาจารย์ครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ <laughs> เข้ามาด่าว่าไงบ้างล่ะ
ก่อนจะเข้าห้องอะไร ออกลูกโซเชียลมึงควรตั้งสติแล้วก็ทำสมาธิให้เรียบร้อย แล้วว่า อ๋อ ที่ทำให้มันถูกต้องไหมมึงคิดว่ามีคนเข้าใจที่มึงเห่าหอนไหมมึงจะเห่าหอนไปหัวเราะไปเพื่ออะไร ส้นตีน
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ที่แนะนำเนาะ ถือว่าเป็นคำแนะนำเนาะ ให้หัวใจ10 ดวง <laughs> เนาะ น่ารักนะ มันไม่ใช่แค่มีแค่เราที่โดนเนาะ คือมีมานานแล้ว <laughs> เคยมีคนไปด่าพระพุทธเจ้านะด่าด้วยคำหยาบคาย นะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยถาม ว่า อุปมาเหมือนกับว่าคนส่งของขวัญ นะ